เอาเรื่อง ถีบ200โลเย็ดเค ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็สวัสดีเช้าที่สดใสนะครับผม <laughs> กำลังจะกลับบ้านกันนะครับทุกคน ตอนนี้รถต้นเบเรอร์ของเรามีปัญหานะเรื่องแบตนะครับผม แบตน่าจะหมดใช่ป่ะต้น เฮ้ยแต่ดันก็ไม่หนักนะ ไม่ค่อยหนักเวลามันได้ล่องตัวแล้วสบายๆเลย ตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงนะครับ ปล่อยไปก่อน ข้างหน้าเป็นทรายนะฮะ เอาเรื่อง ถีบ200โลเย็ดเค ไอ้ตรงข้างหน้า สี่แยกน่าจะมีร้านจัมแบตนะครับผมเดี๋ยว ถีบรถต้นแบริเออร์ไปร้านจัมแบตก่อน นี่ หนักเอาเรื่องนะเนี่ยทุกคน <laughs> ดีนะที่ไม่ออกไปก่อนนะถ้าออกไปก่อนนี่เหลือบักต้นคนเดียวเลย เพราะว่าเมื่อคืนรถต้นแบริเออร์ของเราก็ มีปัญหาเรื่องไอ้อะไรนะคอลีดพังนะครับผมคอลีดมันฉีกขาดเลยนะ ก็เลยผมก็เลยเอากาว 3M กาว 3M ที่ผมพกมาด้วยเนี่ย ให้ น้องต้นเขาไปพันรอบๆไว้นะครับผมกาว 3M มันก็เหนียวอยู่ เพราะว่ากลัวฝุ่นมันจะเข้าเยอะนะครับ ต้น ร้านคัตตันอะ ได้ป่าวะ มีที่จำแบตปะวะ ลองถามเขาได้ไหม ร้านไหน10 ล้อจอดเหรอ เหรอปะ ไม่ติด มาเลย สวนเลนเลย อ๋อมีแบตด้วย FB แบตเตอรี่เยสแช่ต้องมี ร้านไหนอีกอะ โอเคร้านไหนเขาบอกว่าร้านไหน เราไปดิ ร้านตรงไหนวะ นู่นเหรอ เลยสี่แยกไปฮะ เลยสี่แยกไปดีกว่า อันนี้ก็เป็นอะไรลงกลึงเหรอ อันนี้อ่ะ ลองจอดนี่ก่อนเดี๋ยวก่อน โทษนะครับมีที่รับชาร์จแบตรถแบตเตอรี่รถไหมฮะ
มอไซค์เหรอ
รถ ครับผม
นี่เลยตึกสีฟ้าเนี่ยให้หนูไปจอดชาร์จที่เขาเลยไป
ตรงไหนฮะ
ตึกสีฟ้าเนี่ย
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
นู่นฝั่งนู้น เลยแยกไปตรงไปเห็นปะเห็นตึกไหมเห็นตึกสีฟ้าไหม
ฝั่ง เมื่อกี้เขาไม่อันเนี้ยครับ
เขาไม่รับเหรอ
ครับ
เขาไม่รับมอไซค์
ถามมาตรงนู้นมาถามมา2 ร้านแล้วครับ
ไม่นานก็ต้องร้านมอไซค์เขารับปะตรงเนี้ยของ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
รับปะ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถามเดี๋ยวไปถามกัน
เออไป ไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับผม
ลองไปให้เขาชาร์จ
โอ้กี่ร้านวะเนี่ยเย็ดเช่ โทษนะครับ รับชาร์จแบตรถมอไซค์ไหมฮะ ไม่มีใช่ไหมครับ พี่ครับมีที่ชาร์จแบตรถมอไซค์ไหมครับ ไม่มีใช่ไหมอ๋อ มันต้องร้านแบบไหนวะ มันต้องร้านแบบไหนวะทุกคน งงเลยวะ ตรงไปก่อน เราลองไปศูนย์ยามาฮ่าดูไหม ลองตรงไปก่อน ลองดูแถวในเมืองไง ตรงไหนมีบ้างวะ ศูนย์ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นมีร้านเลยว่ะตรงนี้มีไหมนี่ มีไหมเนี่ย ลอง ไป
ที่ร้านชาร์จแบตได้ไหมครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ มีที่ไหนบ้างวะ
เอ้ย
ลองไปดูข้างหน้าก่อน ไหน ใช่เหรอมันเป็นร้านเครื่องเสียงนะ
อ๋อเหรอ
เออ
เอามอไซค์
ใช่เหรอ เดี๋ยววนไปดูให้ พี่ครับมีที่ชาร์จแบตของมอไซค์ไหมครับ ชาร์จแบตพวกรถมอไซค์อะครับ ชาร์จแบตพวกรถ X-Max แบบนี้ครับมีไหมครับ ตอนนี้ก็ ชาร์จแบตเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเนื่องจากหามาหลายร้านแล้ว
เดี๋ยวนิดนึงมันไม่ข้าม
นี่กำลังชาร์จอยู่นะ ก็ร้านอยู่ในเดิมบางนะครับผมนี่ อยู่แถวนี้แหละ นะครับหามาหลายร้านแล้วก็เจอร้านนี้นะครับผมใน อู่สำเภานะครับ ชาร์จเนี่ยเดี๋ยว รอชาร์จให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราก็มาถ่ายกันต่อนะครับผมเดี๋ยวก็เดินทางกลับละ โอเคไป ชาร์จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปพร้อมยัง <laughs> แบตหมดเฉยว่ะ แบตหมดช่วงนี้ผมอันนี้ไปด้วยนะ
ต่อไปก็ให้น้องเขาพก
<laughs> ไป นี่นะฮะ ไปเดินทางกันต่อครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าตัวเมืองสุพรรณแล้วไปนอนสุพรรณสักคืนหนึ่งนะฮะไป ไปลุย let's go ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะฮะผม ก็ นั่นแหละครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย โอเคตอนนี้ก็ถึงสุพรรณแล้วนะครับผมทุกคนอาจจะสังเกตดูว่า หน้าไม้หน้าปัดเมื่อกี้เวลามันอยู่ที่ 12.03 อะไรประมาณนี้สักอย่างนะเพราะว่าเราออกร้านนั้นมาประมาณเที่ยงตรงนะฮะที่เดิมบางนะครับผมแต่ตอนนี้มันใช้ <laughs> ผ่านไปครึ่งชั่วโมงฮะ 12.30 นะครับผม <laughs> ประมาณ 60 กิโลได้มั้ง 50-60 โลนะฮะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ก็ยังไม่ได้ขับเร็วมากนะครับผมดูดิ <laughs> ขับมากับต้นสองคนนะฮะ <laughs> สุดว่ะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับผมไป
แล้วเราไปค้าเราค้าขายเราว่าเราไหว้เราก็ดีอ่ะ
อ๋อครับ อันนั้นเข้าใจแหละ
แล้วอย่างปกติในบ้านเราเนี่ยจะไหว้ศาสตร์ไทยเฉยๆใช่ไหม
ใช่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 
ศาสตร์ไทยศาสตร์ลาวเนาะ
เฮ
ไหวเป้ล่า
ฮะ
ไหวเปล่า
ไม่เมา
ไม่เมา
โดนตัดลง YouTube หลายคลิปเลยเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ ตั้งแต่ร้านนู้นแล้วอ่ะ
<laughs> ก็รวมรวมกันไงเออ
เฮ้ย
แค่นี้
รอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้าขอแก้มือ
แล้วเรา
แต่บอกเลยแค่
แก้มือ
ไม่แก้มือเอาคืนเอาคืน
นี้ยังไม่
ไปสมุทรสาครเมื่อไหร่
แค่นี้ยังไม่ถึงสุพรรณนะ
จับมือเลยดิเอาคืนไอ้วินเลย
เอาคืนยังไง
คู่ผมเมียอย่างเงี้ย
เอาคืนด้วยแอลกอฮอล์เรารู้อยู่แล้วแม่งแดกไม่ได้เลย